มิ่งขวัญพระพันปี นาฏนารีศรีพไทย เสด็จสู่สวรรคาลัย เสวยสวรรค์ชั้นพิมาน พระมหากรุณาธิคุณ ยังอวนอุ่นทุกถิ่นฐาน โศกเศร้าทเวทดาน ปวงประชาน้ำตานอง แต่นี้ไม่มีแล้ว พระแม่แก้วไทยทั้งผอง ทะสถิตณฟ้าสีทอง ถวยเทพป้อง คุ้มครองเทิน สถิตอยู่ในใจตราบนิจนิรันดร์ น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น อันหาที่สุดมิได้
ข้าพระพุทธเจ้า ชมรมศิษย์เก่ากองพันทหารปืนใหญ่ที่ 104
พอใกล้ถึงวันที่ 17 ธันวาคมทีไรนะคะ ก็จะนึกถึงวันสำคัญวันหนึ่งในแวดวงทหารไทย ก็คือวันทหารปืนใหญ่
ครับผม
แล้วพอพูดถึงทหารปืนใหญ่เนี่ย เราก็จะได้ยินสมญานามเท่ๆว่า ราชาแห่งสนามรบหรือ King of the Battlefield ตลอดเลย
ใช่ครับ ได้ยินบ่อยมาก
แต่เคยสงสัยกันไหมคะว่า เอ๊ะคำเรียกนี้มันมาจากไหนกันแน่ แล้วทำไมต้องเป็นวันที่ 17 ธันวาคมด้วย
วันทหารปืนใหญ่ ชื่อนี้อาจจะฟังดูคุ้นๆนะครับ แต่รู้ไหมครับว่าเบื้องหลังของวันสำคัญวันนี้เนี่ย โอ้โห มีเรื่องราวที่น่าทึ่งมากๆซ่อนอยู่ เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับราชวงศ์และเทคโนโลยีที่เข้ามาเปลี่ยนโฉมกองทัพเลยทีเดียว วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เรามาทำความรู้จักกันก่อนว่า ทหารปืนใหญ่คืออะไร ในแวดวงการทหารเนี่ยเขาเรียกอาวุธชนิดนี้ว่าเป็นราชาแห่งสนามรบเลยนะครับทำไมล่ะ ก็เพราะว่ามันเป็นอาวุธที่ยิงจากระยะไกลมาก แล้วอานุภาพทำลายล้างนี่คือสูงปรี๊ดพูดง่ายๆก็คือเป็นหน่วยสนับสนุนที่ชี้เป็นชี้ตายในสนามรบได้เลยครับ ทีนี้คำถามสำคัญของเรื่องราวในวันนี้ก็คือ แล้วทำไมต้องเป็นวันที่ 17 ธันวาคมทำไมต้องเจาะจงเป็นวันนั้นวันเดียว มันมีอะไรพิเศษซ่อนอยู่ในวันนั้นกันแน่ เดี๋ยวเราไปหาคำตอบพร้อมๆ กันเลยครับ โอเคครับ เพื่อที่จะเข้าใจเรื่องทั้งหมดเนี่ย เราต้องย้อนเวลากลับไปดูจุดเริ่มต้นของกิจการปืนใหญ่ในสยามกันก่อน ซึ่งเป็นยุคที่สยามกำลังสร้างเนื้อสร้างตัว เสริมความแข็งแกร่งให้กับประเทศครั้งใหญ่เลยแหละครับ ที่มาของวันที่ 17 ธันวาคมเนี่ยมันมาจาก 2 เหตุการณ์สำคัญในประวัติศาสตร์เลยครับ ครั้งแรกคือปี 2368 ในสมัยรัชกาลที่ 3 ท่านทรงขนานนามปืนใหญ่ที่ใช้ป้องกันพระนคร แล้วอีก 16 ปีต่อมาในปี 2384 ก็มีการเขียนตำราปืนใหญ่เล่มแรกของไทยขึ้นมา แล้วที่มันสุดยอดก็คือ ทั้งสองเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในวันที่ 17 ธันวาคมเหมือนกันเป๊ะเลย น่าทึ่งมากครับ และไอ้เจ้าตำราเล่มนั้นแหละครับ คือจุดที่นำเราไปสู่บุคคลที่สำคัญที่สุดของเรื่องนี้เลย คนที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นพระบิดาแห่งทหารปืนใหญ่ไทยครับ ใช่แล้วครับ คนที่เขียนตำราเริ่มประวัติศาสตร์ในปี 2384 ก็คือ สมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอ เจ้าฟ้าจุฑามณี กรมขุนอิศเรศรังสรรค์ หรือที่เรารู้จักกันดีในพระนาม พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวนั่นเองครับ นี่คือข้อความส่วนหนึ่งจากคำนำในตำราของพระองค์นะครับ ลองดูตรงนี้นะครับ วลีที่ว่าได้แปลออกจากภาษาอังกฤษเป็นคำไทย โอ้โห นี่คือ keyword สำคัญเลย มันโชว์ให้เห็นวิสัยทัศน์ที่ก้าวไกลมากๆเลย คือทรงเห็นความสำคัญของการนำความรู้ใหม่ๆ เทคโนโลยีจากตะวันตก เข้ามาพัฒนากองทัพสยามให้แข็งแกร่งขึ้นครับ
เอาละครับ จากแค่ตำราเล่มเดียวนะครับ พระองค์ทรงพลิกโฉมกิจการปืนใหญ่ของไทยไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลย เรามาดูกันดีกว่าว่า พระองค์ทรงทำอะไรที่มันยิ่งใหญ่ขนาดนั้น คือสิ่งที่ทำให้พระองค์สุดยอดมากก็คือ ท่านไม่ได้เป็นแค่นักวิชาการในห้องสมุดนะครับ แต่ทรงลงมือทำเองทุกอย่างเลย ตั้งแต่ฝึกทหารด้วยพระองค์เอง จัดตั้งหน่วยรบปืนใหญ่แบบถาวรเป็นครั้งแรกของไทย แถมยังลงไปบัญชาการรบเองอีกด้วยนะ ทั้งหมดนี้ก็เพื่อพิสูจน์ให้โลกเห็นว่า เฮ้ย กองทัพสยามเนี่ยก็ทันสมัยไม่ได้ด้อยไปกว่าชาติมหาอำนาจตะวันตกเลยนะ แล้วความทุ่มเททั้งหมดของพระองค์เนี่ย มันไม่ได้จบแค่ในยุคนั้นนะครับ แต่ยังทิ้งมรดก ทิ้งสัญลักษณ์ที่ชัดเจนมากๆ มาจนถึงทุกวันนี้เลย ดูตัวเลขนี้สิครับ 30 กว่าปี 30 กว่าปีนี่คือช่วงเวลาที่พระองค์ทรงทุ่มเท คลุกคลีอยู่กับกิจการปืนใหญ่ ตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์พระชนมายุแค่ 24 พรรษา จนกระทั่งสวรรคตเลยนะครับ เรียกว่าเป็นความหลงใหลที่ทรงอุทิศให้เกือบทั้งชีวิตเลยก็ว่าได้ แต่สิ่งที่มันพีคที่สุด ที่จะแสดงให้เห็นว่าพระองค์ทรงผูกพันกับปืนใหญ่มากขนาดไหนมันคือการที่พระองค์ทรงตัดสินใจ เปลี่ยนสิ่งที่เป็นสัญลักษณ์สูงสุดของพระราชอำนาจ นั่นก็คือตราประจำโรงครับ นี่คือภาพที่บอกเล่าเรื่องราวได้ดีที่สุดเลยครับ ตราเดิมคือรูปพระลักษมุนทรงหนุมาน ซึ่งก็เป็นตราตามราชประเพณี แต่พระองค์ทรงเปลี่ยนใหม่ เป็นตราพระนารายณ์ประทับยืนอย่างสง่างามบนปืนใหญ่ โอ้โห นี่มันคือการประกาศให้โลกรู้เลยว่า ปืนใหญ่คือสัญลักษณ์ประจำพระองค์ ยังครับยังไม่หมดแค่นั้น แม้แต่ตราพระประมาภิไธยภาษาอังกฤษ ที่ใช้ติดต่อกับชาวต่างประเทศ ก็ยังทรงออกแบบใหม่ ให้มีรูปปืนใหญ่สองกระบอกไขว้กันเป็นฐานอยู่ข้างล่าง คือมันชัดเจนมากเลยนะครับว่า ความรักความทุ่มเทต่อกิจการปืนใหญ่เนี่ย มันอยู่ในทุกมิติของพระองค์จริง ๆ และนี่แหละครับ คือเรื่องราวทั้งหมดที่อยู่เบื้องหลัง วันทหารปืนใหญ่ 17 ธันวาคม ซึ่งมันก็ทำให้เราต้องกลับมาคิดนะครับว่า มรดกที่พระบิดาแห่งทหารปืนใหญ่ ท่านทรงสร้างไว้เมื่อเกือบ 200 ปีก่อน จนถึงวันนี้มันยังคงหล่อหลอม ส่งผลต่อเกียรติภูมิและจิตวิญญาณของทหารไทย มากน้อยแค่ไหนกันนะ
ภารกิจโดยทั่วไปของทหารปืนใหญ่คือ จัดให้มีการยิงสนับสนุนแก่หน่วยดำเนินกลยุทธ์อย่างต่อเนื่อง แม่นยำ และทันเวลา ด้วยการยิงทำลาย ยิงตัดรอนกำลัง และยิงข่มด้วยปืนใหญ่ประเภทลำกล้อง หรืออาวุธส่ง ตามลำดับความเร่งด่วนต่อเป้าหมายต่างๆ ที่ขัดขวางความสำเร็จในภารกิจของหน่วยดำเนินกลยุทธ์ ที่ได้รับการสนับสนุน และสนธิการยิงสนับสนุนทั้งปวง การที่จะประสบผลสำเร็จในภารกิจที่กล่าวมาแล้วนั้น ทหารปืนใหญ่สนามจะต้องสนับสนุนหน่วยดำเนินกลยุทธ์ด้วยการยิงอย่างใกล้ชิด ต่อเนื่อง แม่นยำ และทันเวลาต่อฝ่ายข้าศึก ทำการยิงต่อต้านปืนใหญ่ข้าศึก และระบบค้นหาเป้าหมายของข้าศึก ด้วยการปฏิบัติงานอย่างเต็มขีดความสามารถของระบบอาวุธทุกชนิด เพิ่มความลึกในการรบด้วยการยิง ไปยังที่ตั้งตำบลส่งกำลังบำรุง กองหนุน ที่บังคับการ เครื่องมือเครื่องใช้ในการติดต่อสื่อสาร และเป้าหมายอื่นๆของข้าศึก ทั่วบริเวณพื้นที่ที่มีอิทธิพลต่อการรบ การใช้อาวุธยิงสนับสนุนอื่นๆ เช่น การระดมยิงด้วยปืนเรือ การสนับสนุนทางอากาศอย่างใกล้ชิดของกองทัพอากาศ การใช้เครื่องบินปีกหมุนโจมตีของกองทัพบก อันจะทำให้การวางแผนการใช้อาวุธยิงสนับสนุนทั้งสิ้นในสนามรบมีเอกภาพเป็นไปในทางเดียวกัน หน่วยทหารปืนใหญ่สนามแบ่งการจัดออกเป็น2ประเภทใหญ่ๆ คือ ทหารปืนใหญ่สนามของกองพล และทหารปืนใหญ่สนามนอกกองพล ทหารปืนใหญ่สนามของกองพลดำเนินกลยุทธ์ ปัจจุบันจัดเป็นกรมทหารปืนใหญ่ในอัตราของกองพลทหารราบ หรือกองพลทหารม้า กรมทหารปืนใหญ่ประกอบด้วยกองพันทหารปืนใหญ่ขนาด 105 มิลลิเมตร ทำหน้าที่เป็นกองพันทหารปืนใหญ่ช่วยโดยตรงต่อกรมทหารราบหรือกรมทหารม้า โดยมีจำนวนกองพันทหารปืนใหญ่ขนาด 105 มิลลิเมตร เท่ากับจำนวนกรมทหารราบหรือกรมทหารม้าที่มีในกองพลนั้น นอกจากนั้น กรมทหารปืนใหญ่ของกองพลยังมี1กองพันทหารปืนใหญ่ขนาด 155 มิลลิเมตร เพื่อทำหน้าที่เป็นกองพันทหารปืนใหญ่ช่วยส่วนรวมของกองพล และอีก1กองพันทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยาน ทำหน้าที่ป้องกันภัยทางอากาศของกองพล ทหารปืนใหญ่สนามของกองพลทหารราบจะจัดเป็นหน่วยลากจูง แต่ของกองพลทหารม้าจะจัดเป็นหน่วยอัตราจร หน่วยทหารปืนใหญ่สนามนอกกองพล เป็นหน่วยทหารปืนใหญ่สนามที่จัดไว้ที่อื่นๆนอกกองพลทหารราบกองพลทหารม้า เช่น แผนกทหารปืนใหญ่ของกองทัพภาค กองพลทหารปืนใหญ่เป็นต้น ภารกิจทางยุทธวิธีอาจจะเป็นในรูปสมทบกองทัพภาค หรือไปเพิ่มเติมกำลังยิงให้กรมทหารปืนใหญ่ของกองพลก็ได้ ทั้งนี้เพื่อให้การใช้ทหารปืนใหญ่ทางยุทธวิธีมีความอ่อนตัวมากยิ่งขึ้น เพราะสถานการณ์การรบของแต่ละกองพลจะมีความหนักเบาไม่เหมือนกัน บางกองพลหรือกองทัพภาคอาจจะมีทหารปืนใหญ่ในอัตราไม่เพียงพอที่จะสนับสนุนการรบได้ ดังนั้นจึงต้องมีหน่วยทหารปืนใหญ่นอกกองพลไว้เพื่อแก้ปัญหาของผู้บังคับบัญชาระดับสูง แผนกทหารปืนใหญ่กองทัพภาค ทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาของแม่ทัพภาคในกิจการเกี่ยวกับทหารปืนใหญ่เท่านั้น ยังไม่มีหน่วยทหารปืนใหญ่ของกองทัพภาค แต่กองทัพบกมีแผนจะจัดตั้งในอนาคต กองพลทหารปืนใหญ่จะมีโครงสร้างการจัดหน่วยที่อ่อนตัว สอดคล้องกับภารกิจ สามารถควบคุมบังคับบัญชากรมทหารปืนใหญ่ได้ 2-5 กรม และสามารถควบคุมบังคับบัญชาหน่วยอื่น ๆ ที่มีความจำเป็นตามความเหมาะสม
ทหารปืนใหญ่ คือราชาแห่งสนามรบ ทหารปืนใหญ่เป็นผู้กำหนดโชคชะตาของสนามรบ จะแพ้หรือชนะอยู่ตรงนี้ กระสุนปืนใหญ่ตกที่ไหน นั่นคือถิ่นไทย เสียงปืนใหญ่ดังเหมือนฟ้าลั่นกึกก้องมาแต่ไกล ตราบเท่าที่มีเหล่าทหารปืนใหญ่ในกองทัพแห่งชาติ ชื่อเสียงและเกียรติภูมิของทหารปืนใหญ่ จะคำรามกึกก้อง และเกริกเกียรติเพียงนั้น เหล่าทหารปืนใหญ่ เป็นเหล่าสนับสนุนการรบที่มีบทบาทสำคัญยิ่งในการสนับสนุนการรบด้วยอำนาจการยิง จากอาวุธยิงสนับสนุนในอัตราของหน่วย ซึ่งได้แก่ อาวุธปืนใหญ่สนาม และอาวุธปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยาน